ตำราเรียนเวทมนต์ชุดห้องสมุดฮอกวอตส์ปกใหม่สวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ และนี่ก็คือรายการ Books and Bites ที่จะชวนทุกคนไป read eat enjoy ไปกับการกินแล้วก็เมามอยหนังสือค่ะ วันนี้เรามีหนังสือ สาม เล่มนะคะ ที่อยู่ในชุดจักรวาลของ Harry Potter เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยอ่าน Harry Potter มาแล้วเนี่ย ต้องรู้จัก สาม เล่มนี้อยู่แล้วแหละ ก็คือนิทานบีเดิลยอดกวีนะคะ แล้วก็สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่และควิดดิชในยุคต่างๆ ซึ่งทั้ง สาม เล่มนี้เป็นตำราเรียนของเด็กๆในฮอกวอตส์สำหรับภาคภาษาไทยเนี่ยก็ตีพิมพ์มาถ้าพลอยจำไม่ผิดนะ มันน่าจะมี สอง ปกก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เป็นปกที่เพิ่งถูกออกแบบล่าสุดนะคะ โดยคุณอาจ ซึ่งคุณอาจก็คือเป็นคนที่ออกแบบปกภาคภาษาไทยทั้ง เจ็ด เล่มในเวอร์ชั่นฉลองครบ ยี่สิบ ปีแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ที่ตีพิมพ์เมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ อันนี้ก็คือเป็นลายเส้นเดียวกันเลย ซึ่งจะบอกว่าสวยมาก น่าเก็บมากทั้ง สาม เล่มเลย อ๋อ แล้วก็แอบเล่านิดนึงแล้วกันค่ะ ก็คือผลงานของคุณอาจนะคะ ที่เป็นภาพปกตอนเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบ ที่ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ย ตอนนี้ก็คือทางอิตาลีนะคะ ก็มีการซื้อลิขสิทธิ์ไป แล้วก็ไปทำเป็นหน้าปกแฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์ชันอิตาลีด้วย อ่า ไฮโซไฮโซเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ลองไปดูได้นะ เพราะว่าแบบคือน่าเก็บมากอะเออ สวยงาม แล้วก็คิดว่ามันมีความแบบ Easter egg อะไรบางอย่างเออที่อยู่ในปกแต่ละเล่มด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้พอเรามาพูดถึงเซตนี้ใช่ปะเราก็เลยอยากจะทำขนมชนิดหนึ่ง ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากในจักรวาลของแฮร์รี่พอตเตอร์นี่แหละเออถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้มันก็จะมีขนมที่เป็นกบช็อกโกแลตใช่ไหมคะ อันนั้นแหละเราก็จะมาทำช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีแม่พิมพ์ที่เป็นรูปกบเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็กลัวกบด้วย <laughs> เราก็จะมาทำเป็นช็อกโกแลตบาร์ปกตินะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นช็อกโกแลตบาร์ที่เราใส่ถั่ว ซึ่งเป็นถั่วที่เราชอบก็คืออัลมอนด์กับฮาเซลนัทลงไปด้วยแล้วช็อกโกแลตที่เราเลือกใช้อะค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือวิธีการทำเนี่ยง่ายมาก เราอะมีช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยเราก็ไปตุ๋นค่ะ วิธีการตุ๋นก็คือเอาใส่หม้อแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยรองด้วยน้ำเออแล้วก็ตุ๋นไปจนช็อกโกแลตละลาย ซึ่งช็อกโกแลตที่เราใช้จะเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าอะไร button อ่ะมันเป็นแบบกระดุมกระดุมมันเอาเป็นเม็ดเม็ดเออมันก็จะละลายค่อนข้างง่าย แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ตกแต่งแค่นี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยากใช้วิธีการตุ๋นแบบนี้เนาะก็ไปใช้ไมโครเวฟได้เหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเออชอบแบบเป็น milk chocolate เนาะจะไปแต่งรสแต่งอะไรเพิ่มเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่แต่เราอ่ะเป็นสาย dark เนี่ยเราก็แบบเออชอบเข้มๆขมๆไปเลยจ้า อ่ะก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ผสมอย่างอื่นไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะพอเราเทใส่แม่พิมพ์ตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็เอาไปแช่ช่อง freeze ค่ะคิดว่าน่าจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็น่าจะแข็งแล้วก็กินได้เออเนาะระหว่างที่เรารอก็คือก่อนที่จะไปพูดคุยกันถึงหนังสือทั้งสามเล่มนะคะก็ขอมาแกะน้องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะอันนี้จะเป็น art toy นะจาก Pop Mart นะคะก็คือได้รับมาเป็นของขวัญนะคะจากน้องชายสุดที่รัก น่ารักมากก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่แฮร์รี่อ่ะเขาแบบกำลังจะเข้าสู่โลกเวทมนต์เป็นครั้งแรก เขาเนี่ยได้เข็นรถเข็นนะคะเพื่อที่จะกำลังไปขึ้นรถไฟไปสู่ฮอกวอตส์ที่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ก็จะเห็นว่าแบบเนี่ยยังดูเป็นแบบเด็กน้อยมากๆแล้วก็เข็นรถนะมีเฮดวิกด้วยนะคะคือเรารู้สึกว่าโมเดลเนี้ยที่เป็นรุ่นนี้เวอร์ชันนี้เลยนะมันแบบให้ความรู้สึกเป็นแบบเป็นเด็ก beginner's mind เป็นแบบเพิ่งจะกำลังจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตอนที่แบบแฮร์รี่เขาก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกที่เขากำลังจะต้องไปเจอเนาะมันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างสดใสเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เออเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ชีวิตที่แบบมันเป็นชีวิตของเขาจริงๆอ่าประมาณนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่า appreciate มากกับโมเดลอันนี้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจได้กำลังใจเนาะเอาไว้ย้ำเตือนให้เราแบบมี fresh mind fresh start เอ่อมี beginner's mind ตลอดเวลาทีนี้พูดถึงหนังสือทั้งสามเล่มนะคะหลายๆคนน่ะที่ได้อ่าน Harry Potter ก็อาจจะเคยอ่านทั้งสามเล่มนี้อยู่แล้วซึ่งพลอยอ่ะก็อ่านมาตั้งนานแล้วอะตั้งแต่แบบตอนปีแรกๆที่เขาตีพิมพ์จนเราอ่ะก็ลืมรายละเอียดไปหมดแล้วพอได้เวอร์ชั่นนี้มาอีกครั้งนึงเนี่ยก็ได้มาเปิดอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยทำให้เรารู้สึกว้าวได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกสดชื่นไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันอยู่ในหนังสือแต่ละเล่มอ่ะแอบมาเมาให้ฟังเนาะใครที่ยังไม่เคยอ่านก็เผื่อว่าจะได้สนใจไปตามอ่านกันนะคะอย่างในเล่ม ควิดดิช ยุคต่างๆเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าในเกม ควิดดิช เนี่ยมันจะมีลูกสนิชสีทองใช่ไหมคะซึ่งลูกสนิชสีทองเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่ามันจะเหมือนเป็นตัวตัดสินเกมได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าฝ่ายใดสามารถคว้าลูกสนิชได้ก็คือถือว่าอาจจะทำให้เกมจบได้เลยซึ่งแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็เป็นตัวผู้เล่นที่เป็น seeker ในการที่จะต้องทำหน้าที่จับลูกสนิชด้วยทีนี้ในหนังสือเล่มนี้เนื่องจากมันเป็นตำราเรียนนะเนาะมันก็เลยมีประวัติศาสตร์ของควิดดิชในยุคต่างๆและที่สำคัญก็คือมีที่มาที่ไปของลูกสนิชสีทองด้วยว่ามันมาจากไหน ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดจากนกค่ะ มันคือนกชนิดหนึ่งที่เรียกว่านกสนิเจตเออ มันมีอยู่แบบตั้งแต่ช่วงต้นต้นศตวรรษที่ สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าการล่านกสนิเจตเนี่ยมันเป็นที่นิยมมากๆในหมู่พ่อมดแม่มด ทีนี้เนี่ยเวลาที่แบบล่านกสนิเจตใช่ปะก็ต้องขี่ไม้กวาดในการที่จะบินเพื่อตามล่านกใช่ไหมมันก็เลยทำให้มักเกิลเนี่ยสังเกตเห็นเออสังเกตเห็นคนขี่ไม้กวาดลอยได้อะไรเงี้ยอ่ะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นไปไปมาๆนะคะ ในหนังสือเขาก็จะเล่าถึง story ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอการล่านกเนี้ยมันก็เอามากลายเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในกีฬาควิดดิชได้ คือมันก็เลยมีคนเอาแบบ นกสนิเจตเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบลูกสนิชสีทองออกมา แล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งในเกณฑ์การเล่นเออควิดดิชในเวลาต่อมา ซึ่งเขาก็บอกว่าตัวลูกบอลตัวลูกสนิชสีทองอันนี้ค่ะ มันจะมีขนาดเท่ากับผลวอลนัทเนาะแล้วก็มีขนาดเท่ากับนกสนิเจตพอดิบพอดีเลยอ่า ปีกเงินทั้งสองก็จะมีข้อต่อที่หมุนได้รอบเหมือนกับนกสนิเจตเลย เออ อันนี้มันก็เลยทำให้เราอ่ะได้รู้ที่มาที่ไปว่า อ๋อ ลูกสนิชสีทองมันเกิดมาจากนกชนิดหนึ่งนี่เอง อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยตอนที่เป็นเด็กแล้วเราได้อ่านเรื่องเนี้ย เราก็ลืมไปแล้วนะ จนแบบพอได้มาอ่านอีกครั้งหนึ่งอ่ะ โอ้ รู้สึกดีจังที่ได้รู้ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะจากหนังสือ Quidditch นะคะ ก็จริงๆอ่ะมันยังมีอีกหลายเรื่องมากที่แบบน่าสนใจน่าตื่นเต้นอ่าสำหรับคนที่แบบว่าชอบในเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้วด้วยเนาะอืมส่วนเล่มที่สองก็คือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ซึ่งอันนี้มันก็คือเหมือนกับเป็น spin-off ที่ถูกเอามาสร้างเพิ่มจากจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเนาะก็คือคนเขียนเนี่ยคือนิวส์ สแคมมันเดอร์แล้วเรื่องนี้มันก็ถูกสร้างออกมาเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ โดยคุณนิวส์ สแคมมันเดอร์เนี่ยก็คือเป็นตัวเหมือนเป็นพระเอกในเรื่อง ทีนี้สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่เนี่ยก็ถูกเขียนโดยนิวนี่แหละ แล้วก็กลายมาเป็นตำราเนาะซึ่งในหนังสืออ่ะเขาก็จะพูดถึงสัตว์ชนิดต่างๆที่อยู่ในเหมือนเป็นสัตว์วิเศษอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไล่เรียงไปตั้งแต่ A ถึง Z และเราจะหยิบตัวอย่างขึ้นมาเล่าให้ทุกคนฟังอันหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่ได้อ่านแฮร์รี่ก็จะต้องรู้จักบาซิลิสอยู่แล้ว เออบาซิลิสเนี่ยปรากฏตัวในตอนเอ่อห้องแห่งความลับใช่ไหมคะ เออบาซิลิสเป็นงู รู้ไหมว่าบาซิลิสเกิดมาจากอะไร คุณนิวส์แกมมันเดอร์เขาก็ได้บอกว่าบาซิลิสตัวแรกที่บันทึกเอาไว้นะ จริงๆแล้วเนี่ยถูกเพาะขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ถูกเพาะขึ้นโดยพ่อมดศาสตร์มืดชาวกรีกคนหนึ่ง ที่เขาอ่ะได้ค้นพบหลังจากที่เขาได้ทดลองอ่ะมาหลายครั้งแล้ว โดยการเอาอะไรรู้ปะไข่ไก่ ไข่ไก่ที่ฟักใต้ตัวคางคก มันจะออกมากลายเป็นงูยักษ์ เออ งงไหมแล้วก็จะกลายเป็นงูยักษ์ที่มีพลังอำนาจมหาศาล แล้วก็แบบมีอันตรายมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ย แล้วบาซิลิสเนี่ยเขาก็จะมี ภาษาใช่ปะก็คือภาษาพาเซลที่แบบเหมือนเป็นภาษางูอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆพ่อมดฝ่ายมืดทุกคนน่ะไม่ได้แปลว่าเป็นฝ่ายมืดเราจะพูดภาษานี้ได้มันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยการจะเพาะเลี้ยงบาซิลิสเนี่ยก็เลยถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบมีพลังอำนาจมากและเราไม่ได้สามารถที่จะควบคุมมันได้เออเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า จากที่ระบุในหนังสือเล่มนี้เนาะก็คือไม่เคยมีใครพบเห็นบาซิลิสในอังกฤษมาอย่างน้อยสี่ร้อยปีแล้วอืมนั่นแหละแล้วก็มันก็เลยจะมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะตั้งแต่ A ถึง Z แล้วเล่มนี้นะคือภาพประกอบข้างในอ่ะก็คือดีมากเนี่ยทุกคนถ้าใครยังไม่มีเนาะก็คืออยากจะให้ได้มีเก็บไว้ สะสมก็คือดีต่อใจอ่าแต่ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะอ่านก็คือพลอยว่ามันก็แบบเออได้สนุกสนานบันเทิงไปได้อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายนะคะเล่มนิทานของบีเดิลยอดกวีเล่มเนี้ยทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วว่าถูกแปลโดยเฮอร์ไมโอนี่จ้ะแปลจากภาษารูนเพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเขาอะมีความสามารถในการที่ อ่านออกเขียนได้ภาษารูนใช่ป่ะเพราะว่าเขามีโรงเรียนวิชาภาษารูนโบราณตอนที่เขาอยู่ที่ฮอกวอตส์และเขาอะได้นิทานนิทานของบีเดิลยอดกวีเนี่ยเป็นมรดกตกทอดมาจากดัมเบิลดอร์ในหนังสือนิทานของบีเดิลยอดกวีอะค่ะแต่ละเรื่องเนี่ยก็คือจะมีนิทานประมาณห้าเรื่องนะเหมือนเป็นเทพนิยายประมาณนั้นเออแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยดัมเบิลดอร์เขาก็จะให้เหมือนกับคำคำคิดเห็นคำวิจารณ์อะไรเงี้ยเหมือนเป็นรีวิวแล้วก็เป็นแบบบทวิเคราะห์เพิ่มเติมที่แบบเออพูดถึงข้อคิดทางศีลธรรมนู่นนี่นั่นของนิทานแต่ละเรื่องอะไรอย่างงี้ซึ่งอ่านิทานทั้งห้าเรื่องนะมันจะมีพ่อมดกับหม้อกระโดดได้น้ำพุแห่งโชคดีทีเดียวหัวใจขึ้นขนของผู้วิเศษแบบบิตตี้แรบบิตตี้กับตอไม้หัวเราะได้แล้วก็นิทานสามพี่น้องซึ่งนิทานสามพี่น้องเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราอะตัวพระเอกอะรู้สึกคุ้นเคยสุดอ่ะถ้าเกิดว่าเปิดสารบัญมาก็คิดว่าจำเรื่องนี้ได้ลางๆคร่าวๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไปปรากฏอยู่ในเล่มเจ็ดไหมอืมแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มเจ็ดที่เขาพูดถึงนิทานสามพี่น้องเดินทางไปเจอยมทูตแล้วยมทูตเนี่ยก็จะต้องเอาแบบวิญญาณกลับไปที่แบบเออโลกหลังความตายอะไรเงี้ยทีเนี้ยพี่น้องทั้งสามคนน่ะเขาก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันยมทูตก็เลยมีทริคในการที่จะแบบว่าหลอกเอาวิญญาณของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันคือยมทูตอ่ะเขาก็บอกว่าให้ทั้งสามคนอ่ะสามารถขอพรอะไรก็ได้พี่ชายคนโตก็เลยขอเป็นไม้กายสิทธิ์เพื่อที่จะแบบเออเอาไปต่อสู้ไปแก้แค้นอะไรเงี้ยกับคนที่เคยเป็นศัตรูสุดท้ายพี่ชายคนโตก็คือเอาไม้กายสิทธิ์ไปแก้แค้นกับคนที่เคยทะเลาะกันใช่ไหมทีนี้พอ เอาไปแก้แค้นเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าตัวไม้กายสิทธิ์เนี่ยมันเป็นอันที่ขอพรมาแล้วมันก็เลยแบบมีพลังอำนาจที่ค่อนข้างสูงใช่ป่ะคะเขาก็เลยสามารถชนะฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดายเออแล้วฝ่ายตรงข้ามที่เป็นศัตรูก็คือตายเนาะแล้วทีนี้เขาก็เลยเดินทางไปที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งอ่ะแล้วก็แบบไปเมาว่าไปโมว่าเออฉันมีไม้กายสิทธิ์ที่แบบว่าทรงอำนาจได้มาจากยมทูตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออมันทำให้เขาอ่ะไม่มีวันพ่ายแพ้สุดท้ายก็คือตอนที่เขานอนอยู่ในโรงเตี๊ยมนั้นก็ได้มีพ่อมดคนหนึ่งแอบย่องเข้าไปตอนที่พี่ชายคนโตเนี้ยเมาหลับอยู่บนเตียงแล้วก็ได้แบบว่าขโมยไม้กายสิทธิ์ไปเออแล้วก็ฆ่าพี่ชายคนโตตายยมทูตก็เลยได้เอาวิญญาณของพี่ชายคนโตไปที่โลกหลังความตายคนที่สองก็มีเหมือนกันก็มีสิ่งที่ขอกับยมทูตและยมทูตก็ให้ส่วนคนที่สามอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ humble แล้วก็เป็นคนที่มีเอะอะแบบเขาก็ไม่ไว้ใจยมทูตเขาก็เลยสิ่งที่เขาขอก็เลยบอกว่าขอสิ่งที่จะทำให้เขาอะสามารถออกไปจากตรงเนี้ยโดยที่ยมทูตอะไม่สามารถติดตามไปได้เออฉลาดปะเออด้วยความที่แบบไม่ไว้ใจเนาะก็คือขอหนีไปจากตรงนี้โดยที่เธอไม่ต้องตามฉันมาสุดท้ายยมทูตก็เลยต้องมอบผ้าคลุมล่องหนค่ะให้กับน้องชายคนสุดท้องเออแล้วน้องชายคนสุดท้องก็เลยได้ใช้ผ้าคลุมล่องหนหนีออกมาจากตรงนั้นยมทูตจะตามไปเท่าไหร่ก็คือหาไม่เจอเพราะว่าใช้ผ้าคลุมล่องหนอยู่จนกระทั่งก็แก่ชราไปตามวัยแล้วก็ค่อยไปเจอกับยมทูตตอนที่แบบเขาละสังขารไปตามวัยที่ควรจะเป็นเนาะเออเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายพอได้เจอกับยมทูตนะก็เป็น feel แบบเหมือนเจอเพื่อนเก่าแล้วก็ได้เดินทางไปด้วยกันอย่างยินดีนะคะทั้งสองก็ไปด้วยกันในฐานะผู้เสมอกันอืมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบที่มาที่ไปใช่ไหมของไม้กายสิทธิ์อันนั้นแล้วก็ของผ้าคลุมล่องหนอ่าที่แบบว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหลักตัวแสดงนำในจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยอันนี้ก็คือเป็นแค่เรื่องเดียวนะคะแล้วก็มันยังมีอีกประมาณสี่เรื่องเนาะถ้าใครสนใจแล้วก็คิดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ลองไปตามได้อันนี้ก็สนุกดีเป็นเหมือนแบบเป็น feel นิทานเป็น feel แบบเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยเออในโลกของพ่อมดแม่มดเขานะคะก็ทั้งสามเล่มนี้นะสรุปเลยก็คือว่าคนที่ได้อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้วหนึ่งก็คือเหมาะแก่การสะสมถึงแม้จะมีคอลเลกชันเก่าไปแล้วคอลเลกชันนี้ก็คือสวยมากเออแต่เอาที่แบบไม่ไม่เดือดร้อนตัวเองนะอ่ะถ้าแบบพอมีกำลังคิดว่าอันเนี้ยมันสวยเออมันน่าสะสมแล้วก็ในแต่ละอันน่ะมันมีแบบโปสการ์ดปั๊มฟอยล์มาด้วยนะคะแล้วก็ถ้า ใครที่เป็นแฟน Harry Potter อยู่แล้ว เออ แล้วยังไม่มีเซตนี้ ก็คิดว่าแบบควรมีมากๆ ถ้าอ่านแล้วแบบคุณจะรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างงี้ ส่วนใครที่แบบไม่ใช่แฟน Harry Potter ไม่ได้เคยอ่าน Harry Potter มาก่อน เพราะว่าอ่านได้นะคะ แต่ว่าอาจจะแบบมีบางอย่างที่ถ้าได้อ่านแฮร์รี่แล้วจะอินมากกว่า เออ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปอ่านเพลินๆเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้แช่จนแข็งแล้วนะคะ ก็คือเข้าช่องฟรีซมาประมาณ สามสิบ นาทีได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะ อันนี้มันเป็นโมสำหรับทำช็อกโกแลตบาร์อยู่แล้วนะคะพลอยอาจจะแบบขอหักชิมเลยตรงนี้เลย
Oh my god!
ก็คือแกะไม่ไหวนะคะทุกคน นิ้วไม่มีแรง มันแข็งอยู่มาก ก็เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวพลอยหั่นออกมาชิมนะคะ นี่อัลมอนด์แล้วก็ฮาเซลนัทนะคะ ดาร์กช็อกโกแลต ถั่วของเรา นี่ข้างหลังมันก็จะเป็นลายช็อกโกแลตบาร์แบบนี้เลย ที่สุด หืม ถั่วคือต้องไปอบก่อนนะ ดีมากอะ ช็อกโกแลตที่เป็น dark เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบ เลเวลนี้กำลังดีสำหรับเรา แล้วก็กลิ่นถั่ว อโรมามาก ทั้งฮาเซลนัทจะขึ้นมาก่อน แต่ว่า texture ของอัลมอนด์ก็คือดีมาก อืม เราใส่ถั่วเต็มเมล็ดแบบ ไม่ได้สับนะคะ ก็คือเต็มๆเลย อืม อร่อยเลย ใครสนใจก็ไปลองทำตามได้นะ มันไม่ยาก แล้วก็ เราทำทั้งบาร์ใช่ป่ะ แต่ว่ากินไม่หมดก็เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ฟอยล์นะคะ เหมือนกับช็อกโกแลตทั่วไปเลย ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ Read Eat Enjoy ค่ะ